วันนี้เสนอตอน อีเหม็นจัง
จังหวัดอะไรหนูรู้ไหมคะ
ไม่รู้
อ้าวไม่รู้พี่จ๋ารู้ไหมหมีแพนด้าอยู่ที่ไหน
สวนสัตว์
อ้าวสวนสัตว์สวนสัตว์อะไรจังหวัดอะไรรู้ไหมเอ่ย
ดูสิ ทิ้งก้นบุหรี่ลงพื้นได้ยังไงเนี่ย
อี
อีเหม็น
เหม็นจัง
แสบตาด้วย
ใช่ทั้งเหม็นทั้งแสบตาเลย
เหม็นอย่างนี้ต้องทำยังไงนะ
อุดจมูกก็ไม่ได้กินแล้วค่ะ ปิดตาก็ไม่แสบตา
เราอยู่ห่างๆคนสูบบุหรี่ก็ได้นะไปะเราไปกัน ดอกไม้หอมกว่าตั้งเยอะ
ดอกไม้หอมกว่าตั้งเยอะ หอมกลิ่นต้นไม้ต้นหญ้า อากาศบริสุทธิ์จังเลย
ไม่เหม็นบุหรี่แล้วไม่แสบตาด้วย
ใช่ใช่
นะมีนิทานเรื่องเหม็นเหม็นมาดูกัน
อีเหม็นจัง ต้องเลิกบุหรี่แน่ๆเลย
เด็กๆหัวไวจัง
อ่ะเด็กๆเล่ากัน
โอ้มีคนสูบบุหรี่ด้วย เหม็นแน่เลย ฉันไม่ชอบสูบบุหรี่ เอามานี่ แล้วคุณผู้หญิงก็เขวี้ยงบุหรี่ทิ้งไป ตุ๊บไปหาหน้าหมาที่กำลังคาบกระดูกอยู่ อีเหม็นจัง แล้วเจ้าหมาก็ใช้กระดูกดับบุหรี่ แต่กลับดับไม่สำเร็จบุหรี่กลับ ลงไปหาหน้ากระต่ายที่กำลังนั่งกินแครอทอยู่ร้อง อีเหม็นจัง แล้วเจ้ากระต่ายก็ใช้แครอทดับบุหรี่ แต่กลับดับไม่สำเร็จ บุหรี่กลับ ลงไปหาหน้าช้างที่กำลังกินอ้อยอยู่ เลยร้อง อีเหม็นจัง แล้วเจ้าช้างก็ใช้อ้อยดับบุหรี่ แต่กลับดับไม่สำเร็จบุหรี่ลอย ลงไปหาหน้าหมีที่กำลังกินน้ำผึ้งอยู่ หมีเลยร้อง อีเหม็นจัง แล้วเจ้าหมีก็ใช้ที่จุ่มน้ำผึ้งดับบุหรี่ แต่กลับดับไม่สำเร็จเลย เลยลงมาหน้าสิงโต สิงโตที่กำลังกินน่องไก่อยู่ร้อง อีเหม็นจัง แล้วเจ้าสิงโตก็ เลยใช้น่องไก่ ดับบุหรี่แต่กลับดับไม่สำเร็จอีกครั้ง บุหรี่เลยฟิวลงไปหาหน้าอึอึเลยร้อง อีเหม็นจัง แล้วเจ้าอึก็เลยอุดจมูกแล้วพร้อมกับพูดว่า อีเหม็นจัง บุหรี่เหม็นกว่าอึอีก ใช่ใช่ <laughs> แล้วเจ้าอึก็เลยกระโดดทับบุหรี่ อึ๊บ ชโยชโยบุหรี่ดับแล้ว
ไม่มีใครชอบบุหรี่เลย
ใช่เลยยังทนเหม็นไม่ได้ ก็เลยกระโดดทับบุหรี่ตุ๊บฮ่า
สูบบุหรี่ไม่ดีต่อสุขภาพ
อ้าวแล้วบุหรี่เหม็นๆตรงนั้นน่ะ ใครดับหรือยัง
เด็กๆมันทราบ
นั่นสิคะคุณนะไปดับ
ไปดับ
โทษ
บุหรี่
บุหรี่กัน
ภัยของบุหรี่
กัน
เอ๊ะ แล้วจะดับบุหรี่ยังไงนะ
นี่ไงคะ เอาน้ำมาดับไฟ
งั้นเรามาช่วยกัน
การมีกิจกรรมเพื่อป้องกันพฤติกรรมที่มีโทษภัย จะทำให้เด็กมีภูมิคุ้มกัน เป็นพื้นฐานตั้งแต่วัยเยาว์ บุหรี่มีควันร้าย เหม็นจนหายใจไม่ออก แสบตาจนอยากบอก เอาบุหรี่ออกจากบ้านเรา เลิกบุหรี่เร็วไว เด็กฉลาดได้ ง่ายนิดเดียว
ปอปลาตากลม